แล้ววันนี้อยู่เกม Fish Hero of ปลาที่จะต้องปีนขึ้นไปสู่ข้างบนไปสู่อิสระภาพไปพวกเรากูไม่รู้ว่าใครเป็นใครบ้างนะคือเราจะกระโดดจะอะไรได้ไม่คล่องแคล่วสักเท่าไหร่นะเพราะว่าเราเป็นปลานะอาจจะต้องดิ้นดิ้นกระเดวกระเดวขึ้นไปอะไรแบบเนี้ย
เฮ้ยใครนิ่งวะน่ะ ตายหรือยังน่ะ
ตายตัวนั้นตาย
<laughs> มีปลาตาย
ตัวนั้นตายตัวนั้นตาย พี่เอาไปไหนเนี่ยพี่เอาไปไหนเนี่ยสัตว์ตายแล้ว
ไม่อยู่เมื่อกี้ยังอยู่ด้วยกันอยู่เลยไม่ใช่เหรอ
เอาหางตีดิเอาหางตี
อย่าตื่นย่า
ขออนุญาตไปเลยแล้วกันไปเลยไปเลยกูไปแล้ว โอ้โห เออว่ะเออว่ะเออว่ะได้เว้ยได้เว้ย ผมไปแล้วผมไปแล้วผมไม่รอผม
เฮ้ยใครข้างหน้ากูใช้คีบเดินด้วยว่ะเฮ้ย
แปลกๆนะ
เอ้ยเอาวิวัฒนาการว่ะ <laughs> อีโวอีโวฟิสอีโว
ใครอยู่บนสุดอ่ะใครอยู่บนสุด
พี่เองน้องพี่เองน้องเอ้ยไม่มีหรอกคุณอ่ะตาย <laughs> คุณอ่ะนอนตาย เฮ้ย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 
เฮ้ยใครตกอ่ะ
พี่รีบขึ้นดิเดี๋ยวจมน้ำตายพี่
อิสรภาพแล้วอยู่บนน้ำนะพี่
กูตกน้ำ
ไม่เว้ยไม่เว้ยเราจะเปลี่ยนแหล่งเว้ยแหล่งน้ำเราจะไปวางไข่น้อง
อ๋อโอ้โห
แหล่งเนี่ยมันอยู่ฟ้าวะ
ผมไม่วางดีกว่าวางงั้นนะ
เฮ้ยพี่เคยเห็นปลาแซลมอนที่มันว่ายทวนน้ำตกไหมล่ะ
มันต้องไปวางไข่ในที่ที่เหมาะสมอุณหภูมิที่เหมาะสมเว้ยเราโดดไปอีกล้านล้านปีเว้ยเราจะได้วิวัฒนาการ
โห เฮ้ย
แบ็ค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 
รู้จักญาติกับทีเล็กว่ากระปอมกระปอม
โอ้โหญาติทีเล็ก ไม่เป็นญาติกันตอนไหน
เฮ้ยตามวิทยาศาสตร์แล้วมันคือญาติกันไหมน้องอ้างแล้ววิทยาศาสตร์ไว้ก่อนแล้วกู <laughs> กูไปแล้วกูกลับมาอีกครั้งดูลูกศรให้ดีพี่ดูลูกศรเฮ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยออกข้าง <laughs> ไอ้สัตว์เพิ่งบอกเขาไอ้สัตว์ แม่งเอ้ยออกข้างไอ้สัตว์เอ้ย
มันมีป้ายห้ามปลาอยู่แล้วจะไปทำไม
ห้ามปลาขึ้นไปเว้ยแต่อะไรล่ะอยู่ข้างบนที่เขาห้ามข้างบนน่าจะเป็นร้านขายปลาดุกทอดน้องเขาต้องการเมนูใหม่เป็นปลานิลน้อง
ใช่เราเป็นพนักงาน
ใครยังไม่ออกจากจุดนั้นเลยวะไอ้ย่าบ้างอยู่น้ำไอ้ย่ามันขึ้นมาดิ
ไม่ใช่
ใครวะ
ผมพี่ผมเองพี่
โอเคอยู่นานแล้ว
กูไปแล้วโว้โหมาแล้วโว้ย เฮ้ยอะไร <laughs> เฮ้ยอะไร หางติดหางติด เฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ เรามันต้องแรงก็ได้พี่มันต้องแรงก็ได้ผมว่ามันคุมไม่อยู่เว้ยถ้าแรงอ่ะจริง เฮ้ยมาแล้วมาแล้วไปแล้วจ้า ไอ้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 เหี้ยกับตก
ไอ้
แม่งเอ้ยมองไม่เห็น
พี่ เมื่อกี้ผมไปปลาตกพี่ผมไปปลาตกพี่
ไอ้เหี้ยตกล่องแม่ง ไปแล้วโว้ยมาแล้วมาแล้ว ไปแล้ว
เร็วพี่มีมนุษย์รอกินเราอยู่
น่าไปขึ้นเยอะเลย มาแล้วโว้ย
เฮ้ย
เจอปลาอะไรตรงนี้เนี่ย
ไหนอ่ะ
โว้ขึ้นมาแล้ว
เอ้
กูเองย่า
โว้ย
ย่ากูเอง
เฮ้ย
มาแล้วโว้ย
เย็ด
ผายปอดเท่าไหร่พี่ใครเนี่ย
ไปแล้วกูไปละ
พี่มาผายปอดก่อนดิ
มันก็ตกแต่ไม่ไปย่าตกกันนั่นน่ะ
โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยมี save ว่ะมี save ว่ะ
save
มาแล้วโว้ยโอ้ยเหี้ยล่อง เกือบ
นิดนึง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 
โอ้ยเหี้ยแม่งเอาหางฟาดกูไปก่อนเถอะวะไปก่อนเถอะวะ มาแล้ว
โอ้
ยพี่
เฮ้
พี่มาแล้วน้องพี่มาแล้วน้องพี่มาแล้วน้อง ไอ้ชิบหายเกือบตก มาแล้วจ้า โอ้โอ้ ไปโว้ย ไป ไป
ไปแล้ว <laughs> ไปน้ำอ่ะพี่
แม่งเอ้ย แม่งเอ้ยขึ้นไปอย่างไกลแต่ไม่เป็นไรพี่อยู่ตรง checkpoint น้อง
โอเคพี่ผมเห็นทุกอย่างพี่
พี่จะขึ้นไปปักพี่จะขึ้นไปปัก
เฮ้ยขึ้นมาแล้วว่ะขึ้นมาแล้วว่ะพี่วินขึ้นมาแล้วว่ะ
อ้าว กูไปแล้ว ไอ้สัตว์แรงไปไอ้เยอะ โอ้ชีวิตชีวิตโอ้ชีวิตโอ้
จะยากเลยแม่งร้องไปเรื่อย
พี่เอาขึ้นมาให้ได้ก่อนพี่ใหญ่ไม่เห็นหน้าเลย
เขายังไม่เห็นหน้าคุณเลยนะ หน้าตาเราอ่อนนะขึ้นมาดิไอปลาเนื้ออ่อน
<laughs>
พวกปลาก้างเยอะเขาจะขึ้นกันเว้ย
จริงพี่
เคี้ยวแดกยากเลยนะปลาก้างเยอะ ไอสัตว์โดดไปจิงโจ้เลย ปลาหรือจิงโจ้นี่สัตว์ โอ้ยมาแล้วว่ะมาแล้วว่ะ ไอ้ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้องพี่มีทาเวลแต่ทาเวลกูอยู่บนอากาศไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ยกูไม่บังอากาศ มาแล้วโว้ยมาแล้วหวา
ใครว่ายน้ำวะแม่งนะ
ย่า
ฟัง
<laughs>
ไปทำอะไรตัวนั้นวะเฮ้ยกลับมาก่อนปลาตัวจ้อย
พี่ดูปลานินจาพี่ดูอะ
มา
ดูนะผมจะไปแบบบึ้งบึ้งบึ้ง
อุ้ยเฮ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 ้ยสุดยอดสุด <laughs> ยอด
โอเคโอเคมาแล้วมาแล้วโอ้ โหมาแล้วโว้ย เออเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ มาแล้วโว้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห มาแล้ว
เรียกใครอ่ะเรียกข้างบนแต่ใครอ่ะ
พี่เอกพวกปลาซิวปลาสร้อยอ่ะไม่มีหรอกเว้ยพี่เป็นปลาเติบโต
เดี๋ยว
พี่ติดล่องนะเด็กงาน
เดี๋ยวมันก็ตกลงมาอ่ะ
ไป
ดีดลงข้างล่างลง
ไอ้ ไอ้สัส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  ไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไรพี่ mark ไว้พี่ mark ไว้พี่
เดี๋ยวหมอพี่วางใช่ไหมพี่วางไว้ตรงไหนพี่
mark ไว้อยู่ โอเคน้องโอเคพี่ตรงเนี้ย
โอ้ โห
ของจริงน้องของจริง
โอ้ โอ้
เกือบแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้โอ้ยเกือบแล้วเรา checkpoint ประกาศอากาศเมื่อกี้นะ ไม่ต้องดีดตัวเองเออนั่นแหละสวยพี่เออว้าวว้าวว้า
เฮ้ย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 
โอ้
เดี๋ยวพวกปล่อยสิ่งปล่อยสร้อย
ยกูตก
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยเอาว่ะ
ผมไม่เห็นหน้าพี่ย่าเลยพี่
เหิมเกิมบ่อยพวกปลากระพง
<laughs> ปลากระพง
ยอดขายดีกว่า
อ๋อ
ไป
ราคาย่อมเยา
โอ้ยมาแล้วโว้ย
โอเคเอ้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยโอ้ยกว่าจะมีเพื่อน
<laughs> กูมาแล้ว
เออจะไปต่อไหมล่ะพี่อะ
เอ้ยเอ้ยกำลังดีกำลังดีตรงนี้กำลังดีเลย checkpoint ได้ป่าวะเอ้ย checkpoint ได้ว่ะตรงนี้เอ้ยเฮ้ยเอาว่ะ mark ได้ว่ะไปไงแบ็คเอาไงน้องไปไหม
ต่อดิพี่ไปดิ
ไปเลยน้องทอดน้ำปลากับแดดเดียว <laughs> กับพี่แดดเดียว
<laughs> โอเคพี่ <coughs> อุ๊ยอะไรวะเนี่ยตรงเนี้ย โอเค เฮ้ยใครตกไปวะ
ไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไรน้องพี่มีโอกาสพี่มีโอกาสที่สอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะมาแล้วว่ะ
เฮ้ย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 
น้องน้อง พี่มันปลากระตัก
เฮียไปไงวะ
โอ้โหเสียงปลาว่ะ
เดี๋ยวก่อนพี่เป็นตัวอะไรเนี่ย
พี่อยากไปแง่งหินกันก่อนไหมไปกันตรงนั้นไหม
โอ้แค่นั้นยังไปไม่ได้ก็เลิกเป็นปลาซะเถอะว่ะ
เดี๋ยวปลาบ้านพี่อะ <laughs> พี่อย่างเงี้ยพี่
เอ้ย
ไม่สงสัยตัวเองเลยเหรอวะ
เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยไอ้สัสไอ้สัส
โอเคกูยอมเมาส์กลับเลย
เฮ้ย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 
แม่งเอ้ย โคตรดีเลยแม่ง กูไม่มี checkpoint แล้วด้วยเพราะว่ามันเกิดใหม่แล้ว
อ้าวใครวะ
ได้รอบเดียว
อ๋ออ๋ออ๋อใช่พี่ต้องขึ้นมาระยะนึงอ่ะมันถึงจะกดได้
เนี่ยอ้าว
โทษที
โทษทีอะไรโทษทีเงียบ <laughs> เงียบไปเลย
เมื่อกี้ผมเห็นคนวาร์ปพี่ผมเห็นโทษทีแล้วหายไปเลยอ่ะ
แม่งเอ้ย
<laughs> ปลาแม่งพูดไม่ได้ว่ะ ปลาเงียบ
ปลาพอะไรอ่ะเงียบจังเลย
โอ้เพื่อนเยอะเลยตรงนี้
ไปเลยน้องราดพริกน้องสามรส <laughs> น้องแดดเดียวแล้วก็น้อง
<laughs> เดี๋ยวลาพี่กำลังไปครับ
น้องทอดน้ำปลา โอ้ยน้องชุบแป้งน้องชุบแป้งรอกูด้วย <laughs> เย้
โอ้ไปแล้วโอ้โห
เอ้ยไม่ลงมาหน่อยน้อง <laughs> มาเริ่มต้นใหม่ด้วยกันนี่
โอ้ยมันไม่ได้หรอกผมว่ามันเป็นปลาผู้สูงส่ง
เฮ้ยเอาว่ะ
โอ้ยก็โดนทอดเหมือนกันนะ
<laughs> ขึ้นอยู่กับจะเป็นเมนูอะไรแค่นั้นละมึงอะ
<laughs>
โอเค
น่ะน่ะเออแอะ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 
เฮ้ย
แอะแอะ
ใครมันอะไรข้างบนวะจับตาอะไรวะอันนี้อะไรตัวอะไรเนี่ยพี่ยาเลยเนี่ย
น้องพี่อยู่สูงส่งกว่านั้นน้อง
อ้า
โอ้โหพี่ไอพี่เฮ็ดดีมากพี่ตรงนี้
ปลาบินมีปลาบิน Let's go กูว่ากูตกไม่
เอาว่ะ
<laughs>
เอาพี่
มาแล้วโว้ย
พี่อะทำใจเหรอ
มาพี่รอปลาวินตกก่อน
โอเคโอเค
จะรอก่อนเหรอไม่มีวันนั้นหรอกวะ
อุ้ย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 
นะ ดูเลยเนี่ยดูเลย ดูเลยไอ้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไอ้สัสไอ้สัส จะรอก่อนเหรอไม่มีวันนั้นหรอกวะ
อุ้ยแรงเกินพี่รถแรงเลยพี่เนี่ย
กู save ตรงนี้น้องกู save ตรงนี้
โอเคพี่ save ไกลเนาะ
ไกลไกลไกลแม่งเอ้ย มาด้วย ปลาทูทอดกะปิ เมนูใหม่ปลานิลทอดกะปิมาแล้ว กูมาแล้ว
มีเมนูนี้คนหากินยากพี่ไม่
วู้ฮู้ เฮ้ยเฮ้ยเชี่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 ยสัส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  ไอ้เหี้ย
นี่ตามหัวหน้ามาตามหัวหน้ามานะ
แม่ง
ไอ้เหี้ย
กูไม่ปากกลางอากาศอีกแล้วกูน่าจะปากก่อนขึ้นนะเมื่อกี้
มาพี่
เรายังดูแหลมเจริญซีฟู้ดอยู่พี่ตอนนี้
เอาอย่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 า
เอาสวัสดีครับสวัสดีอันนี้ใครครับ
มาไงเนี่ยครับมาไงนี่
มีคนออเดอร์มาครับผม
มีคนออเดอร์มาเหรอครับ
ครับ
โอ้ยโอ้ยไอ้สัตว์ไอ้
ไม่ได้
โอ้ย
สัตว์ไอ้สัตว์กูไปเลยแล้วกันกูปักกูปักกูปักกูมาแล้ว
โอ้ย เยี่ยปลาบิน
โอเค
ไอ้สัตว์เอ้ย
โอเคแพ้มาแล้ว
คือเราต้องห่างจากจุดที่เรากลับมา checkpoint ก็คือห่างไปอีก20 เมตรเราถึงจะไปต่อได้แล้วเราถึงจะไปปัก checkpoint ต่อไปได้
ไม่ถ้าตัวเราแตะพื้นแล้วอ่ะ cooldown โดด3ทีมันจะมาทันทีเลยเว้ยตอนนั้นอ่ะนี่ไปอย่างงี้ไปแบบนินจาอย่างเงี้ย
เอาวะ ความลับปลาวะความลับของปลาวะ
เฮ้ย
secret อะ เฮ้ยกูเห็นปลาบิน ที่วัฒนาการ เฮ้ยกลับมา
โอ้ย
เอา
แล้ว
โอ้ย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 
ว่าอีท
นี่
เอ้
นี่
ทีเคทว่ะ
ย
ดีไว้ดีไว้ไอ้สัตว์กูว่ากูปักผิด
เอาว่ะเอาเฮ้ย
กูว่ากูปักผิด กูว่ากูปักผิดไอ้
เรียบร้อยปาผิดจริงๆ
อ่า
สัตว์เอ้ย กูว่าน่าจะปักตอนขึ้นเมื่อกี้
เนี่ย
ปาวินมาแล้วว่ะ
เอ้ย
วู้ฮู้
เอ้ย
แปลก
มาแล้วโว้ย ไป ถึงมะวะเอ้ยถึงว่ะโอ้ยเกือบตกไอ้สัตว์ พุ่ง
สวย
อ้าว
สวยนั่นแหละร่องรับนั่นแหละ
อ้าว อ้าวกูมาแล้ว ไอ้เหี้ย
นอน
กูวิวัฒนาการ
รอปลาดวงก่อนไหมล่ะนอนรอปลาดวงก่อน
นอนรวมปลาดวงก่อนมั้ย
เฮ้ย
นอนรวมปลาดวงกับฟาฟุกก่อน
ไม่อันนั้นไม่อันนั้นเซนเซปลานะไม่ฟุกนะ แต่เซนเซแค่สติหลุดเฉยๆตอนเนี้ย
เอ้ยมาแล้วมาแล้ว ตัวไหนเนี่ยตัวไหนเนี่ยดวง
นี่น่าจะปลาดวงนะอันนี้น่าปลาดวง
ตัวดวงเหรอ
<laughs>
เพราะถ้าปลาเซนเซเขาจะไม่นิ่งเกิน1วิอันนี้นิ่งคิดนานไปหน่อยปลาตัวนี้
เฮียรู้อย่างนั้นเลยเหรอวะ
ไอ้แม่งหาหมอดูดีกว่า
ใช่ ศึกษาพฤติกรรมอยู่เนี่ยปลาดวงกำลังคิดแล้วก็ตอกตายแต่ปลาดวง
ไอ้เหี้ย
ปลาดวงตัวมักเลยเนี่ยปิวลงน้ำแล้วมันเหรอ ไปแม่งหมุนไปปลาต้องโกเลย
มาแล้วโว้ยไอ้
เอากูบอกให้รอปลาดวงก่อน
กดผิด กดผิดไปกด save ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปใหม่เดี๋ยวไปใหม่ ไป ใครเด็กใครเด็กใครเด็ก
เขาเอง
<laughs> ขออนุญาตดันนะขออนุญาตดัน
มึงไปก่อนดิไปเลย
เอาเร็วเร็วเร็วพี่ขวางผมไอ้เหี้ยเหี้ยอยู่เหี้ยเฮ้ย
อะไรวะ
หน้าปลาเซนเซน่ะปลาเซนเซน่ะหน้า
อะไรวะ
หน้า
พี่ตรงนี้ไป พุ่งไปปุ๊บแล้วพี่ไปเลย กูว่าแปลกๆว่ะ เหี้ยพี่ไอ้ไปเหอะว่ะเหี้ยกูติดพี่ไอ้อ่ะเหี้ยแม่ง
ไม่เกี่ยวเหี้ยมาโทษกูย่า
มานอนอะไรตอนนั้นวะไปที่อื่นดิ ที่นอนอื่นเยอะแยะว่ะ ไปนอนในน้ำไปไปนอนในน้ำไป
พี่ปลาเซนเซมันมา2-3 รอบแล้วเนี่ยพี่ยังไม่มาเลยเนี่ย
ย่าใจเย็น
มันนอกรอบพี่3 รอบแล้วนี่
กาทุกกาทุกกาที่ยิ่งใหญ่อะ
อุ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย กูว่ากูพลาดแล้วล่ะกูว่ากูพลาดแล้ว
ตอนขึ้นมาแรกๆเป็นปลานิลนะตอนนี้ก็เป็นแซลมอนแล้วนะครับเนาะ
กำลังอร่อยเลยอะ
มาตะวันเส้นทาโร่ให้ได้ มาเว้ย ไม่ทันสั่งไม่ทัน
เรียบร้อยก็ไปเป็นลูกชิ้นปลา
ย่ากลับไปชิ้นปลาเลยย่า
มาแล้วลูกชิ้นปลาลูกที่สองไอ้สัตว์ ได้พี่ได้ได้พี่ได้พี่โอ้โห แบกเอ้ย กูมาแล้วได้อยู่พี่ได้อยู่พี่ได้อยู่
โอเคโอเคนะโอเคถึงแล้วถึงแล้ว
กระตุ้นอะดรีนาลีนพี่เมื่อกี้เราพุ่งมานะเราต้องพุ่งไปปุ๊บพุ่งโดดแล้วไป อย่าเลย ตกร่องพอดี <laughs> พี่พุ่งสุดแรงเลยแล้วพี่กระโดดแล้วก็พุ่งอีกครึ่งหนึ่งประมาณนั้นนะ
โอ้พี่
พุ่งแล้วก็กระโดดแล้วก็พุ่ง
มาแล้วเว้ย
นั่นแหละนั่นแหละเฮ้ยพี่เลยไปเป้าพี่ <laughs> รถพุ่งอีกนิดนึงพี่ โอ้โหสัตว์ปลาซิ่ง ไอสัตว์ไอสัตว์ไอสัตว์เกือบตก เฮ้ยกูมาแล้วกูมาแล้ว เดี๋ยวพี่ลงร่องลงร่องลงร่องมาเลย นั่นแหละแหละ
เดี๋ยวอย่ามาสอนอย่ามาสอน ขึ้นละไม่ใช่กู ไอ้เหรอกูไม่ทำงั้นหรอกได้ไหมล่ะ
แล้วพี่อยากจะรีบไปไหนพี่เบาๆพี่เบาๆพี่ เฮ้ยเฮ้ยเอาวะเอาวะเอาวะ
น้องดูพี่นะ ว่าการที่จะเป็นลูกศิษย์เซนเซอ่ะมันต้องไปทางใหม่ๆเสมอเว้ย
จะบอกว่าจะข้ามไปตรงนั้นนะ
เฮ้ย
นี่
เอาว่ะ
ถ้าไม่ไหวก็ไปทางปกติน้อง
ไหวดิไหวดิเดี๋ยวรอดูรอดูรอดูเลยรอดูเลย
ดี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 เดี๋ยวมันเป็นเรื่องใหม่ไกลนะเอาไปชนตรงเชือกก่อนก็ได้ปะ
อุ้ยสบายมากสบายมากดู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  เซเซดูดูดู
เ
ดู
ตบหน้าเลย
อ้าวใครวะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรมี checkpoint มี checkpoint ไม่เป็นไร
อันนี้ใครเนี่ยปลาอะไรเนี่ย โยมผมเนี่ย
ปลาไงปลาเฉยๆนี่แหละ
อันนี้ใครเนี่ย
พี่อันนี้พี่น้องนอนตากแดดอยู่
โอ้ยรีบไปดิ
นอนแดดเด็ดไปก่อนดิไปก่อนดิเดี๋ยวไปชนกันไปก่อนเลยมึงไปก่อนเลย
แปะ อีกแล้วเหรอวะกูกับพี่ไออีกแล้วเหรอวะ
<laughs>
กูเหนื่อยว่ะการพบเจอกับพี่ไอเนี่ยกูเหนื่อยมากเลยอะ ไปแล้วพี่ขออนุญาตไปเอ้ยเชี่ยกูว่าไม่ใช่แล้วว่ะ
เอ้ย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 
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรพี่ผมมาแล้วพี่
เฮ้ยมีเซฟว่ะ <laughs>
ไม่ได้ช่วยเหี้ยเลยสัส
โอเค
โอ้ชีวิตโอ้กูมาแล้วเด้กูมาแล้วเด้สู้กูมาแล้วเด้สู้ กูมาแล้วเด้สู้กูมาแล้วสู้ กูมาแล้วเด้สู้ ป๊บป๊บป๊บเออนี่แหละนี่แหละ เอ้ยโอ้ยปักเรียบร้อยกูได้ละ ทำอะไรกูบ่ได้ ของจริงของจริง
โอเคลองตั้งใจดู
เฮ้ยเชียเอาวะเดี๋ยวบอกว่าไม่ได้ตั้งใจมาก่อนนะเนี่ยโอ้โหกูจะบ้า
เออ
โอ้
ใช่
<laughs>
ใช่
กูจะ crazy
เจ
ลอง
ภาษาอังกฤษกูจะ crazy
ดูเขาพูดดิ
เอาโอ๊ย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 
ไม่ มันหลุดแล้วพี่มันหลุดแล้วมันหลุดแล้ว เจอกูจะบ้าเข้าไป หลุดแล้วพี่ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์กูจะตาย
ไอ้เหี้ย กูตก
เชี่ย
จุ๊บ ดีนะที่ save ว่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่ผมอยู่บนรถไฟพี่แม่งเฮ้ยเฮ้ยกูอยู่ไหนเนี่ย
เชี่ยมึงอยู่ไหนนะมึงไปอยู่อะไรรถไฟคืออะไรอะ
เฮ้ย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 
เชี่ยเชี่ย
โอ๊ย
เอาอีกแล้ว
ใครวะ
เฮ้ยใครวะเฮ้ยพี่ยาชัวร์ไอ้เชี่ยผิวจังวะ
เกะกะวะ
แน่นอน
ไอ้เหี้ยใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ไอ้สัตว์
<laughs>
ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้
แน่นอน
หน้าตาเหมือนกันอย่างกับแก่สัตว์เคียมั่วที่หมาย ใครเนี่ยใครเนี่ยใครเนี่ยเฮ้ยโดดดิ
น้องเอ้ย
ไม่ถึง เฮ้ยมี save เปล่ามี save เปล่าไม่มี
ไม่มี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 
ไอ้สัตว์เอ้ย
แต่ไม่ได้ยากตอนนั้นมันไม่ได้ยากเลย
อ๋อโอเคโอเคโอเค โอ้ย เชี่ยเชี่ย
เฮ้ยใครตกใครตกอุ้ยเกือบอุ้ยเกือบอุ้ยอุ้ยเขียวเฮ้ย
ได้อยู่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 
เฮ้ยโอเคพี่เอาขึ้นให้ได้นะตรงเนี้ย
อ่าถึงแล้ว
ตรงนี้พี่ต้องทำได้ไหมพี่ชายขึ้น
ทำได้อยู่แล้วน้องทำได้อยู่แล้วพี่ทำได้อยู่แล้วกูไม่ไปแล้วทางลัดบ้าแล้วนั่นแหละกูบอกก่อนอะ เย้
อุ้ยเอาว่ะ
ไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไรน้อง
เฮ้ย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 มาแล้วว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่
พี่มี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 
โอ้โหโอ้โห
พี่มีน้องพี่มี
โอ้โหไป
เชี่ยไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยสัตว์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 โอ้โหกระดึบเว้ยกระดึบเว้ยเอ้าเฮ้ยอะไรอ่ะ
<laughs>
ไอ้สัตว์เอ้ยกูจะไปต่อหรือว่าแค่นี้
โอ้ยไหวเหี้ย
พี่คิดดูว่าแบบประมาณคลิป1 ชั่วโมงพี่แล้วก็กลับไปจบคลิปพี่อยู่ที่เดิม
อยู่ที่เดิม
ยากอะไรวะ
เออมันยากไงวะพี่
เออ
อย่าไปทำให้มันยุ่งยากดี
ฮะ
จริง
โชว์ฝีมือจริงๆออกมาดีเฮ้ยจะกักทำไมวะกลัวคลิปมัน10
เออ
ล้านวิวหรือไงวะ
เออจริงพี่อันนี้บอกตัวเองใช่ไหม
กูปักหมุดตรงนี้แหละ
ใครว่าอยู่ตรงนี้
เอ อพี่วินเฮ้ย
ใครนี่
เราอีกแล้ว
พี่สอง
เฮ้ย
เหรอพี่เราอีกแล้ว
คนนี้ก็เจอกันแล้วพี่
อีกแล้วเหรอ
ไปละผมไป
อ้าว
อีกแล้วเหรอ
ละผมไปละ
ไปไหนพี่ไปไหน
กลับมาแล้วพี่กลับมาแล้วพี่
โอเคโอเคโอเคน้อง
เออแล้วเสีย checkpoint ไปแล้ว
ไอสัตว์เราเพื่อเหี้ยอะไรเนี่ยจ้องตาผมไว้พี่จ้องตาผมไว้
ใครไปก่อน ใครไปก่อน
ไอสัตว์ไอสัตว์ โอ้อะไรของกูอีกวะเนี่ย ไม่เป็นไรเว้ยไม่เป็นไรเว้ยตีอยู่ตรงตะแกรงเว้ยปั๊บ เปี้ยวมาแล้ว
อ่าสวยสวย นี่ลูกศิษย์หมายเลขหนึ่งผมขึ้นมาละ
เฮ้ย
เนาะ
มาละมาละ
กูว่าแปลกเอ้ยได้อยู่ได้
อย่าซ้ายมากอย่าซ้ายมาก
เอ้ยได้ ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่
สวยลูกศิษย์กู เอาใบลาออกให้แป๊บ
เออได้ พี่มาละพี่มาละ
เออพี่มาไกลมากพี่มาไกลมากพี่
โอเค
นี่น้องนี่น้องดูมึงดู
อุ้ยสวยพี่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  เอาพี่เฮ้ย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 
ไอสัตว์ไอสัตว์แปลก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 
เฮ้ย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 
เดี๋ยวนี้ก่อน
อยู่เฮ้ย
โอ้ยเหี้ยกูทำไปได้ไง
พี่ค่อยๆพี่ค่อยไต่ไปนิดนึงเออค่อยไต่ไป เออ
พี่เสียจังหวะน้องพี่เสียจังหวะเมื่อกี้เอ้ยมันอยู่ไหนวะ
เออ อยู่ข้างบนหัวพี่อ่ะ
เดี๋ยวกูจะเอาหางกูไปฟาดมึง
โอ้โห โอเคโอเคโหทีละนิดเลยเนี่ยพี่เอนี่ใจเย็นๆใจเย็นเลย
ค่อยๆค่อยๆเลยค่อยๆเลยค่อยๆเลย
ดูนะว่า ready ยังถ้า ready เรียกกดเลย หุยหุยหุยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ได้เลยได้เลย โอ้ยเหี้ย
ดึบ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  ดึบดึบดึบ
มึงใครวะเนี่ย
เราไม่เห็นกันตั้งแต่ต้นเกมแล้วมั้งเนี่ย
ว้าวนี่ไงกูฟาดแม่งเลย
เออ
ไม่มีอะไรกู checkpoint ทั้งนั้นนะน้องไปดีกว่าวะไปดีกว่า
<laughs> พี่ก็เอาฟาดผมจริงไหมพี่
มึงไปก่อนดีกว่ามึงไปก่อนเดี๋ยวน้องเออ มึงห่างๆกันหน่อยเดี๋ยว ไอ้แบ็ค ไอ้แบ็ค ไอ้แบ็คเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย โอ้ยเหี้ย save กลางอากาศซะด้วยสัตว์
เฮ้ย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 เขาไปทำไมหรอพี่เฮ้ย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 
เฮ้ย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  เฮ้ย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 
มาเลยมาเลยอย่ารอเลยล่ะ
เฮ้ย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  เฮ้ย
เอาไงเนี่ยไอสัตว์
ขึ้นไม้ก็
เฮ้ย
เหี้ย
ขึ้นไม้ก็ได้พี่ถ้าพี่ตกพี่ก็ตกไปตะไคร่
ขึ้นไม้ดีกว่าขึ้นไม้ดีกว่าเอออย่างน้อยลงตะข่ายวะ
ใช่ถ้าพี่ไปตะไคร่ใช่ใช่ เอาวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ฮึบมาหินพี่มาหินมาหิน
ได้ เฮ้ยเชี่ย กูว่าไม่ใช่ตะข่ายว่ะน้อง
เฮ้ยเอ้าเราไม่เรา
ไม่มันเลยตะข่ายมันเลยตะข่ายเลยเมื่อกี้ไม่ได้ จากการคำนวณของพี่ละ
อ๋อเหรอ
ซึ่งน่าจะผิดพลาด เชี่ยแปลกๆว่ะ พี่ว่ามันแปลกๆว่ะแบ็ค ได้อยู่ได้อยู่นะ โอ้ เชี่ยเอ้ย
เฮ้ยว่าไม่ครั้งวะว่าไม่ครั้งวะ
ไอ้เชี่ยมันอยู่ใต้หินไอ้สัตว์ save กู
เออ
เหี้ยกูอยากจมน้ำตายขอจมน้ำตายสัตว์โอเค ได้จ้าแค่นี้ครับได้ไปถึงประมาณตรงแถวแบ็คอยู่อะแถวๆนั้นแหละเราน่าจะถึงกันแค่ประมาณ stage 2 stage 3นะครับตอนนี้นะโอเคประมาณนี้แล้วกันเหี้ยปลาสุเกียนี่นอนตายไปเลยสัตว์
<laughs>
ใครชอบดูอะไรครับถ้าใครมีเกมดีๆแบบนี้อีกนะก็อย่าลืม
<laughs>
คอมเมนต์บอกกันได้นะครับแล้วไปเจอใหม่คลิปหน้าครับ
แบบนี้
ใช้คำว่าดีๆ Oh my god โอ้อยากตายอยากจมน้ำตาย